นี่ครับคนเก่ง แห่งท่าชัย ล่วงไปติดกอหน่อไม้คาย ยิ้มไม่ออกเลย <laughs> ล่วงแล้วครับพี่น้องดูนู่นห้วย มาผิดทางครับ นู่นครับภูเขาสุดยอด นู่นครับ โอ้ภูเขาสุดยอดเลยชันดิ้ว นู่นห้วยแต่ไปไม่ได้ ไปไม่ได้แน่นอน
ต่อจะเปิดไปหน่อยพี่
นี่ทาง ไหลเขา สินสมุทรพาดล่วงลงไปแล้ว
กลับลำกลับลำบอกกลับลำมันเลยบอกล้ม
ก็ล้มก็กลับลำก็กลับลำล้มล่วงก็เหมือนกันนั่นแหละอันเดียวกันนั่นแหละ
มันลงแล้วอะ จะพูดยังไงล่ะก็มันลงอะ
แล้วพูดมันดูดีหน่อยเอง
<laughs> หรือว่าแปลง่ายๆเขาอ่อนนั่นแหละ อ่อน <laughs> ล่วงไปได้ยังไงวะเนี่ย โอ้
ล้อหน้ามันขึ้นดูใช่ไหมแล้วเขาก็เอา
นั่นไงแกไม่ค้ำนี่ไว้อ่ะ
ไม้ก็มีต้นไม้ก็มีไม่รู้จักจับ
ตังหวังไปเลย
ถ้าเป็นนู่นก็
ดีมันยังติดตรงนี้นะ
โอ้นู่นละมึงเอ้ย
หมด
ควักแล้วควักโทรศัพท์
เอามาทางนี้เอามาทางนี้
ทำไมวะ
เอามาทางนี้
โอ้ยเฮ้ย
ว่า แต่พี่เบิร์ดเลย
กูไม่ได้ไอ้นั่น
เดี๋ยว ผมไปยืนบนนี่
เอาทบที่สองเส้นนี้มามันจะช่วยกันดึงได้อะสองเส้นที่ทบที่เชือกมันยาวอะ
เงี้ย นี่
ทบสองเส้น เอากลางมันไปกึ่งกลางเอาสองเงี้ยนมันขึ้นมามันจะได้ช่วยกันหลายๆคน
เงี้ยหรือเงิน
เนี่ยเงื่อ
เอาทบกลางลงไป
พวกอ่อนนะ
อ่อนเนาะ ไม่
เออต้องมีสร้างสีสันบ้าง
อ่อน <laughs> ซ่าลงไปได้อะ
มันจะง่ายเกินไง
จะโหดแล้วถึง ขึ้นทางชัน
เราก็ลุ้นให้มันถึงห้วยทีเดียวเลยรู้แล้วรู้หลอดไป
ได้ เขาบอกให้เอากึ่งกลางไปมัดพี่เอาปลายไปมัดเหรอ
เอางั้นอ่ะ
ได้
จะได้มีแรงดึงอ่ะ
มันจะได้มีเอาอย่างงั้นก็ได้เอา
เอาไปมัดอันเดียวทำไมเรา
งั้นก็ได้
ยังไงวะ
มัดสองคู่เส้นคู่เนี่ย
นี่กูมัดถูกแล้วอ่ะ
มัดไปอ่ะ
จริงๆเอาถังไอวีนี่ไงลงไปมัดอะเอาทั้งเงี้ยนมันจะสองเงี้ยนมันจะช่วยกันดึงได้ นะเอาท่านขึ้นมา
เอาไปเข้ายังไงนะเอา
เอาไปสอดไม้อีกเอาไปสอดไม้อีก <laughs> โอ้โหนี่ครับพี่น้องมันขึ้นไม่ได้จริงๆมันเป็นภูเขาครับพี่น้อง เขาชันมากเลยครับ ชันมากไปช่วยกันดึง
เนี่ยต้องขึ้นอย่างนี้แล้วเนี่ย
คนหนุ่มๆ
ปั๊บหงายท้องเลย
คนหนุ่มๆมาช่วยกันดึงพี่แก่แล้วไม่ค่อยไหว
ผมก็แก่แล้วนะ
โอ้ ดูเลยครับพี่น้อง มันเอาล่วงไปได้ยังไง
คนลงมาเนี่ยคนอ่ะหนักคน
ความสามัคคีมีอยู่ที่ไหน ความเหนื่อยยากมีอยู่ที่นั่นครับพี่น้อง
เอาอีกที
เอาหน้าไปทางโน้น เอาหน้าไปทางโน้น เดี๋ยวมันล่วงไปอีก เดี๋ยวมันขับล่วงไปอีก
โอ้ยมันทะเบียนประมูลขัด
<laughs>
ใบทะเบียน
ป้ายแดงขัดไปแล้วเหรอ
โอ้มีประโยชน์แล้วเชือกสั้นสักจะดีแล้วนี่ ตอนแรกว่าจะไม่เอาหมานี่ เอาเชือกไปด้วยนะว่ากันนะ30 เมตรไป20 เมตรพอไหมเหรอ
<laughs> คิดว่าจะฉุดไอ้ เบิร์ดอย่างนั้นแบงค์อย่างนั้นจะได้ฉุดอะที่ไหนได้ ฉุดสินสมุทร
แบงค์รอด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  พามาลงอีก
ทำเป็นหน้าจืดทำเป็นหน้าจืด
ยังไงแล้วเนี่ย
ทำเป็นหน้าจืด แค่นี้ก่อนครับพี่น้องแค่นี้ก่อน แค่นี้สินสมุทรก็เอาไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ไหนแล้ว
เฮ้ย